ช้อยสองคนนะครับที่นำอยู่นะครับ สี่ตาฝั่งมีหมวกกับไม่มีหมวก สูสีคู่ขี้กันอยู่นะครับช่วง ระยะเริ่มแรกนะครับก็จะลองดูเป็นระเบียบ ดูนะครับใครจะแซงไปครับสี่คน ครับ บูเตล่าเสียงจากนี้แล้วครับบูเตล่า นครปฐม ช่วงนี้ มีการแซงครับเร็วของคุณนะครับแต่ช้ากว่าของคนอื่นหรือเปล่าครับเซว่ายังไง โอ้โห
425 ผีเสื้อ 100 เมตร 13 ปีหญิงกลุ่ม A ลูกที่ 1 ทิติรัตน์จากสวมท
มีอาการแซงเกิดขึ้นครับโอ้โหมันนั้นไหว ริมนี้รุ่นใหญ่หรือเปล่าไม่รู้ริมนู้นรุ่นเล็ก ชนะใจคนดู ไอ้หนูคอยน้องด้วย
ทีมหรือสโมสรที่มีคะแนนสูงสุด จะได้รับถ้วยประทาน พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้รับถ้วยเกียรติยศของประธานมูลนิธิคณะศิษย์นักเรียนแห่งประเทศไทย และรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองจะได้รับถ้วยเกียรติยศของผู้อำนวยการโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีผมให้ขอเรียนเชิญท่านประธาน ได้กรุณามอบถ้วยรางวัล และกล่าวให้โอวาทปิดการแข่งขันว่ายน้ำ
รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2พร้อมเงินทุนการศึกษา 7,000 บาท และรางวัลสำหรับโค้ช 3,000 บาท คะแนน รวมทั้งสิ้น 635 คะแนนได้แก่ทีมโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรี ชนะเลิศอันดับที่1คะแนนรวม 698 คะแนน ได้แก่โรงเรียน พระแม่มารีสาคร และลำดับต่อไปนะครับจะเป็นการ มอบถ้วยประธานพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศขอเรียนเชิญท่านประธานได้ถวายเครื่องสักการะหน้าพระบรมสารีริสลักษณ์ ขอท่านยืนด้านนั้นเลยครับ รางวัลชนะเลิศคะแนนรวม 837 คะแนน ได้แก่ ศูนย์ว่ายน้ำมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ สวมท
ผมรู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ได้มีโอกาสมาเป็นประธานปิดการแข่งขัน ACT Swimming Championship 2010 ในครั้งที่ 3 ที่ถ้วยประทานพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาในวันนี้ซึ่งด้วยความประทับใจเป็นอย่างยิ่ง และขอขอบคุณคณะกรรมการทุกๆท่านที่จัดการแข่งขันในครั้งนี้ บัดนี้ ได้เป็นเวลาสมควรแล้วผมขอปิดการแข่งขันว่ายน้ำ ACT Swimming Championship 2010 ครั้งที่ 3
ประธานจัดการแข่งขันมาสเตอร์เสกศักดิ์ กิติวัฒนานนท์ได้มอบของที่ระลึกเพื่อขอบคุณท่านประธาน คุณณรงค์วิทย์ อุ่นแสงจันทร์ครับ ขอพวกเราได้ปรบมือเพื่อขอบคุณท่านประธานครับ และในการนี้นะครับขอขอบคุณทุกสโมสรนักกีฬาทุกคน สโมสรใดจะถ่ายภาพนะครับก็เชิญทีละสโมสรนะครับ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปสัมภาษณ์ผู้ปกครองแล้วก็นักกีฬาแล้วก็โค้ชนะคะ เกี่ยวกับการแข่งขันในวันนี้ค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้างตามมาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ จะรบกวนสอบถามนะคะ
ครับ
เกี่ยวกับบรรยากาศการแข่งขันในวันนี้ค่ะ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง
พอถึงบรรยากาศแล้วครับตอนนี้คน เยอะมากครับนะฮะ ก็เยอะเยอะทุกปีคราวที่แล้วก็มาก็เยอะอย่างนี้แหละครับแต่ปีนี้เสียดายไปอย่างเดียวคือฝนมันตก
อ๋อค่ะ
อากาศเย็นอากาศเย็นทำให้น้ำในสระมันเย็นเด็กบางคนอาจจะหนาว
แล้ว
นะครับ
ค่ะการจัดการแข่งขันเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็โอเคครับโอเคโอเคครับดีเหมือนทุกปีครับ
นักกีฬามีการฝึกซ้อมอย่างไรบ้างคะ
ก็ซ้อมตอนเย็นทุกวันนะครับ ก็ประมาณสัก2 ชั่วโมง เริ่มตั้งแต่ประมาณ4 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับ ทุกวัน
สภาพสนามสระว่ายน้ำ การแข่งขันในครั้งนี้เป็นยังไงบ้างคะ
โอเคครับได้มาตรฐานนะครับได้มาตรฐานตามที่
รายการที่ 388 ฟรีสไตล์50 เมตร 8 ปีชายกลุ่ม
เด็ก
ค่ะคำถามสุดท้ายค่ะอาคารสถานที่โดยรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
บีรุ่น 2 ลูกที่ 2 เทพชราวุธจากบาง
ดีครับดีนะคือ
ขอให้นักกีฬารายการที่
มีที่จอดรถมีที่พักของนักกีฬาพร้อมดีครับไม่ติดขัดอะไร
403 ถึงรายการที่ 405 รายงานตัวในเวลานี้ด้วยค่ะ
ครับผม
นักกีฬารายการที่ 403 นักกีฬารายการที่
ครับขอบคุณครับ
406 ถึงรายการที่ 410 รายงานตัวในเวลานี้ด้วยค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะจะรบกวนสอบถามผู้ปกครองเกี่ยวกับบรรยากาศในการแข่งขันในวันนี้ค่ะ
นักกีฬารายการที่ 406 ถึงรายการที่ 410 นะคะ
บรรยากาศนะคะครื้น
รายงานตัวในเวลานี้ด้วยค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่า กรรมการแต่ละท่านเป็นกันเองกับพวกเรานะคะ ก็รู้สึกว่าสบายๆไม่เครียด
ค่ะ นักกีฬามีการฝึกซ้อมอย่างไรบ้างคะก่อนจะมาแข่งขัน
ก็คือปกติก็จะซ้อม จันทร์ถึงศุกร์ที่โรงเรียนนะคะวันละ2 ชั่วโมงแต่ช่วงที่จะมาแข่งเนี่ยค่ะก็ซ้อมถึง3 ถึง 4 ชั่วโมง
ค่ะ ทางด้านสภาพของสนามสระว่ายน้ำเป็นอย่างไรบ้างคะ
ดีค่ะเป็น สถานที่ สะดวกแล้วก็ สะอาด
ค่ะ สุดท้ายค่ะ อาคารสถานที่โดยรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ร่มรื่นดีค่ะ
ร่มรื่นดีนะคะ ค่ะ ขอบคุณผู้ปกครองค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมาสัมภาษณ์โค้ชนะคะ ว่าการจัดการแข่งขันว่ายน้ำในวันนี้เป็นอย่างไรบ้าง บรรยากาศการแข่งขันในวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ
อ๋อก็สนุกดีนะครับเด็กๆได้มีโอกาสมาแข่งกันนะครับก็ดี
การจัดการแข่งขันครั้งนี้ดีไหมคะ
ก็โดยรวมก็ดีอะครับนะครับสถานที่ทุกอย่างก็พร้อมครับ
ส่วนมากนักกีฬามีการฝึกซ้อมยังไง
ก็ส่วนใหญ่ก็ซ้อมเต็มที่อะครับตามปกติของนักกีฬาครับซ้อมเต็มที่
แล้วสภาพสนามสระว่ายน้ำเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ที่นี่ก็มีสระ50กับสระ25ครับก็เหมาะสำหรับทำทีมว่ายน้ำก็ดีนะครับ
ค่ะ คำถามสุดท้ายค่ะ อาคารสถานที่โดยรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็ที่สำหรับที่จัดก็จัดให้ดีอะครับนะครับมีที่ให้นักกีฬาพักผ่อนแล้วก็มีอาหารให้นักกีฬาอย่างนี้ก็ดีครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ Today.
It's really hard. Yeah.
<laughs> And how about your training before come to this competition?
Oh, a lot of long distance
รายการที่ 397 ฟรีสไตล์ 50 เมตร
and
8 ปีหญิงกลุ่ม B ลูกที่ 1 ลูกที่ 3 พัชรพรจากสว
work on technique.
มท
And how about the
ลูกที่ 4 ชยา นิชจากอำเภอศรีธนบุ
swimming pool of
รี
this pool?
ลูกที่ 5 สุภการจากอัสสัมชัญระยอง
Oh, it's huge.
และลูกที่ 6 สุพรรษาจากอัสสัมชัญ
You happy with this competition?
ธนบุรี
Yes.
Yes. And how about the environment around this pool?
Uh-huh. I'm happy with that.
You have a good memory for this competition?
Yeah.
Yeah, thank you very much.
บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐพัฒน์ค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์หน่อยนะว่าบรรยากาศในการแข่งขันในวันนี้เป็นยังไงบ้างจ๊ะ
เฮ้ย เออก็ดีค่ะ
บรรยากาศ ก็ดีสนุกไหมคะ
สนุก
ค่ะ การจัดการแข่งขันเป็นยังไง คณะกรรมการเป็นยังไงบ้างจ๊ะ
ใจดีมาก
ใจดีมากเลยนะคะ นักกีฬาตัวน้องเองเนี่ยมีการฝึกซ้อมยังไงก่อนจะมาแข่งขัน
อืก็หนักเหมือนกัน
หนักเหมือนกันเหรอ เช้าเย็นเหรอคะหรือยังไง
ใช่
สรุปว่าวันนี้มีความพร้อมที่จะมาแข่ง
ค่ะ
นะคะ สภาพสนามสระว่ายน้ำเป็นยังไงที่เราขึ้นไปแข่งมา
ก็ ดี
ชอบใช่ไหมคะ คำถามสุดท้ายแล้ว อาคารสถานที่โดยรวมเป็นยังไงบ้าง
เออก็สวยเหมือนโรงเรียน
หรอ สวยดีใช่ไหมคะ สรุปว่าวันนี้ประทับใจ โอเค เดี๋ยวจะไปแข่งอีกใช่ไหมคะ ขอให้ชนะนะ บายค่ะ ตัวสอบถามสัมภาษณ์เกี่ยวกับบรรยากาศในการแข่งขันในวันนี้ค่ะบรรยากาศเป็นอย่างไรบ้างคะ
ค่ะ ร่มรื่นดีค่ะ สถานที่กว้างขวาง
การจัดการแข่งขันเป็นยังไงบ้างคะคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีค่ะดีค่ะดีค่ะเป็นกันเองสนใจนักกีฬาดี
อ๋อค่ะ
ว่าปีที่แล้วก็มา
นักกีฬามีการฝึกซ้อมยังไงคะก่อนจะมาแข่งขัน
ก็ซ้อมทุกวันค่ะ6ลง4 โมงเลิก6 โมงครึ่ง
ซ้อมหนักเลยใช่ไหมคะ
หนักค่ะ
สภาพสนามสระว่ายน้ำเป็นยังไงบ้างคะ
ดีค่ะดี
ดีนะคะ คำถามสุดท้ายค่ะ อาคารสถานที่โดยรวมเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ดีอ่ะดีทุกอย่างอ่ะ
สรุปว่าวันนี้ประทับใจนะคะ
ประทับใจค่ะ
โอกาสหน้าเชิญอีกครั้งค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวจะรบกวนสอบถามเกี่ยวกับบรรยากาศในการแข่งขันในวันนี้ค่ะว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะบรรยากาศในวันนี้ก็ ร่มดีนะคะ เพราะว่าถึงแม้จะมีฝนตกหน่อย แต่ว่ามันก็ไม่ร้อนเหมือนกับคราวที่แล้วที่มาค่ะ แต่ว่าที่นี่ก็น่าประทับใจ เพราะว่ามาเป็นครั้งที่3แล้วค่ะ จัดได้ดีมากเลยค่ะ เหรียญสวยถ้วยสวยค่ะ
การจัดการแข่งขันเป็นอย่างไรคะคณะกรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คราวนี้โอเคนะคะ เพราะว่า คราวที่แล้วที่มานี่จะเป็นสาย 25 เมตร ก็จะแบบว่าต้องตั้งแบบเขาเรียกว่าอะไรนะคะ แบบตัวสตาร์ทอะไรเงี้ยแต่นี้มันมีอยู่แล้ว แล้วเป็นสระมาตรฐานด้วยอะค่ะ
นักกีฬามีการฝึกซ้อมอย่างไรบ้างคะ
ก็ซ้อมอาทิตย์ละ5 วันค่ะ วันละ5 วันอาทิตย์วันละ1 ชั่วโมงครึ่งค่ะ
สภาพสนามสระว่ายน้ำค่ะเป็นอย่างไรบ้าง
อันนี้อยู่ที่ Vision Swimming Academy นะคะ เป็นสระในร่ม 50 เมตรค่ะ อยู่แถววัชรพลค่ะ
แล้วสระว่ายน้ำที่ใช้แข่งในวันนี้ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้มาตรฐานของสนามแข่งทั่วไปอะค่ะ ระดับนานาชาติเลยค่ะ
ค่ะอาคารสถานที่โดยรวมเป็นอย่างไรบ้างคะ
ก็หรูหรามากสิคะ ขึ้นชื่อว่าอัสสัมชัญใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะสาขาไหนก็แบบว่าเลิศเลอ perfect ค่ะ
สรุปว่าวันนี้ประทับใจนะคะ
ประทับใจมากค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
นักกีฬาจากพระแม่มารีสาคร
How about the competition on today?
ลูกที่ 8 อรพินเสี่ยวสมศรีลูกศึกษาและรายการที่
It was raining, but I liked it anyway.
460 ฟรีสไตล์ 50 เมตร 12 ปีหญิง
It was fun.
กลุ่ม 4 ลูกที่3
How do you feel about this competition?
ผลิตจาก ISG Center ลูก
I think it's
ที่ 4 ภัคจิราจากพระ
good to be able to race other Thai people and a lot of people.
แม่มารีสาคร ลูกที่ 5 เจนิสตาจากสว ทและลูกที่6
How do you
สุภ ริกาจากโรงเรียนการศึกษา
train or practice before competition?
If you get new best times, then you can change the practice. If you beat your time, yeah.
How about the swimming pool here?
Oh, I like it. It's very big, so I'm not really used to it, but it's clean and it's good.
เทคโย
Yeah. It's longer than ours.
And how about the environment around the school?
It's raining, but it's okay.
How about the building?
Yeah, it's nice.
Nice, beautiful.
มาอีกแล้วครับชุดนี้นะครับโอ้โหนี่
And both of you
เงือกน้อย
happy with this competition?
Yeah.
เงือกไม่ น้อยและเงือกใหญ่นะ
And
ครับชุดนี้
come again next time?
Yeah.
Okay, see you next time. Thank you. Thank you. Thank you.